สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ฝนมาหญ้างาม รีบจัดการด่วนเลยนะคะ หางตัดหญ้าใหม่มาลงแล้วจ้า สินค้าคุณภาพมาตรฐานงานส่งออก LCS ใครใช้ก็ง่าย ใครใช้ก็รวยนะคะ ตอนนี้มีหลากหลายขนาดให้เลือกกันนะคะ หน้าร้านเราลงสินค้าเพิ่มนะ เริ่มต้นที่ตัวแรกนะคะ ตัวนี้ขนาด 80 เซนค่ะ ขนาดที่แจ้งเป็นขนาดหน้างานนะคะ หน้างาน 80 เซน วัดรวมสกีอยู่ที่ 1 เมตรกับ 5 เซนนะคะ ตัวนี้นะ ขนาด 80 เซนค่ะ ใส่แทรกเตอร์ 14 แรงม้าขึ้นไปนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคา 22,500 บาทเท่านั้นนะคะ 22,500 บาทค่ะ ขนาด 1 เมตรนะคะ ตัวนี้ 1 เมตรนะคะ หน้างาน 1 เมตร วัดรวมสกีเมตร 15 นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคา 24,500 บาท 24,500 บาทค่ะ ด้านในนะคะ เมตร 2นะคะ วัดหน้างานเมตร 2 รวมสกีอยู่ที่ 135 26,500 บาทเท่านั้น 26,500 บาทค่ะ และตัวนี้นะคะเมตร 4นะคะ หน้างานเมตร 4 วัดรวมสกีอยู่ที่ 155 นะคะ ราคา 29,500 บาทเท่านั้นค่ะ 29,500 บาทเท่านั้นนะคะ หางตัดหญ้าสินค้าคุณภาพตัวนี้โครงสร้างเหล็กหนามากๆนะคะ สกีนี่หนาเซนกว่านะคะ ตัวใบเป็นใบ S นะคะ นี่ค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามารถเปิดฝาหลังได้นะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ นี่ค่ะ ท่านใดมองหาอยู่นะคะ หางตัดหญ้าคุณภาพมาตรฐานงานส่งออกนะคะ ตัวนี้หัวเกียร์ใหญ่นะคะ ยอยสลิปคลัตช์ค่ะ นี่ค่ะ เป็นยอยสลิปคลัตช์นะคะ สินค้าจาก LCS ค่ะ เจาะจงเลือกหางตัดหญ้าคุณภาพ เจาะจงเลือกใช้ LCS นะคะ สินค้าหน้าร้านมีขนาด 80 เซน 1 เมตร เมตร 10 เมตร 20 แล้วก็เมตร 4 ค่ะ สอบถามสั่งซื้อกันได้เลยที่ 0810462640 มีบริการส่งทั่วประเทศด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ